มสุข
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าคะและพี่โนบิตะอยู่บ้านไหมคะ
อุ๊ย เสียงเบโซโกะนี่นะเด็กขี้แยแบบนี้ไม่อยากเล่นด้วยหรอก
จือ อือ
เอ้ย
อืม
โดราเอมอนฉันออกไปเล่นข้างนอกก่อนแล้วกันนะ
ฮะ โหไม่ไหวเลยโนบิตะเนี่ยต้องรู้จักเล่นกับเด็กเล็กๆบ้างที่
ลูกจ๋าอย่ากวนเวลาพี่โนบิตะอ่านหนังสือนะจ๊ะรู้ไหม
ค่ะแม่
เอาล่ะ ไปแล้ว
อ๋อพี่โนบิตะไปไหนอะคะ
อ๋อไปข้างนอกนะหนู
อ้าว
อ๋อแล้วนั่นหนังสืออะไรล่ะฮะ อ๋อเจ้าหญิงเงือกเหรอ
อ่านให้ฟังหน่อย
อ๋อได้เลยได้ ในคืนพายุโหมกระหน่ำเรือที่เจ้าชายนั่งไปก็จมทะเล แต่เจ้าหญิงเงือกก็มาช่วยชีวิตเอาไว้เจ้าหญิงเงือกน้อยหลงรักเจ้าชายจึงยอมแลกเสียงของเธอเพื่อให้มีขาแต่แล้วเจ้าชายก็แต่งงานกับเจ้าหญิงอีกเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงเงือกเสียใจมากจึงกลายเป็นไข่มุกจมลงใต้ทะเลไป แต่ยังไงเจ้าหญิงเงือกก็ยังคงคิดถึงเจ้าชายอยู่ตลอดเวลา
น่าชงฉาจัง
อ้าวอะไรน้องนิทานนะ
แม่ค่ะ
นี่มันนิทาน
โอ้อะไรล่ะลูกโอ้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 
โดราเอมอนทำน้องร้องไห้แบบนี้ได้ยังไง
อ้าวเปล่านะครับไม่ได้ทำไม่ใช่นะครับ
เบโซโกะจังข้างล่างมีเค้กอร่อยๆนะ
โอ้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 
ไปกินกันเถอะนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปเถอะลูกนะ
เอาเป็นงั้นไป
อืม
ไม่ใช่ความผิดของเราสักหน่อยนึง ก็เพราะนิทานนี้มันเศร้าเกินไปต่างหากเล่าฮ่า เอาละรองเท้าใส่เข้าหนังสือนิทานถ้าใส่รองเท้านี่ก็เข้าไปในหนังสือได้ทุกเล่มเลยอ๊บนี่แน่ อ๊บอ๊บอ๊บเอ้ย เอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าหญิงเงือกอยู่ไหนเล่า ฮะอ้าวนั่นไง ฮะอ๋อถึงตอนช่วยเจ้าชายพอดีเลยสิ อะไรกันเล่าเข้าไปคอยอยู่ใกล้ๆเจ้าชายจนกว่าจะฟื้นสิไปเลย
อ๋อ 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 แล้วเธอเป็นใครกันน่ะ
ใครก็ช่างเถอะนะแต่ถ้าไม่ทำให้เจ้าชายรู้ว่าเธอเป็นคนช่วยแล้วก็ต้องเสียใจทีหลังนะ
จะให้ทำยังไงล่ะก็ดูสภาพของฉันสิ
เอาจริงสินะ อ้าวเจ้าหญิงอีกคนนึงมาแล้วล่ะนั่นไง
อ๋อ เออ
จะ
ได้โปรดเถอะ ฉันอยากจะมีขาเหมือนคนจริงๆ
ถ้างั้นก็ต้องเอาเสียงเพราะๆของเธอมาแลกสิ
โอ้โหใจร้ายจังเลยแค่ขาสองขาก็น่าจะให้ฟรีๆก็ได้นี่นะ
อะไม่ได้หรอกฉันไม่ได้ทำการกุศลนะยะจะให้ของใครฟรีๆได้ยังไงกัน
โอ้โห ยังไงก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ดีละถ้างั้นก็วิทยุใต้น้ำ เอานี่ไปแทนเสียงของเจ้าหญิงเงือกก็ได้ใช่ไหมเล่า
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้งั้นก็ตามใจอยากได้ขาใช่ไหม
ใช่ฮะ
เอาละดื่มยานี่แล้วเจ้าจะมีขาทันทีนะ
อร่อยไหมเล่าถ้าฉันดื่มด้วยอะขาจะยาวขึ้นไหมนะ
อ๋อดูสิกลายเป็นขาแล้วล่ะ
อ้าวเสียงก็ยังอยู่ด้วยนี่นะดีจังเลยนะ งั้นใส่ชุดนี้สิเอา เจ้าชายทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีอะไรงั้นเหรอ
เออ คือ
โอ้ช่างงดงามจริงๆ บอกหน่อยสิว่าเธอเป็นใครกันน่ะ แล้วทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะ เธอมีนามว่าอะไรอ่ะ
คือว่า
โธ่อืออาอืออาอยู่นั่นไม่ทันใจเลยแฮะ นี่คือเจ้าหญิงเงือกมาที่นี่เพื่อมาหาเจ้าชายยังไงเล่าคนนี้ละ
แล้วเจ้าทานุกิตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเธอเองเหรอเนี่ย
ใจ จะ
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นเพื่อนของฉันต่างหาก
เอาละขอบคุณมากนะที่มาหาฉันถึงที่นี่ฉันจะพาเธอเข้าวังนะ
แล้วทั้งคู่ก็มีความสุข ว่าไงนะเจ้าชายมั่นกับเจ้าหญิงอีกเมืองแล้วอย่างนั้นเหรออ้าว แล้วทำไมเธอไม่บอกเล่าว่าเจ้าหญิงเป็นคนช่วยชีวิตเจ้าชาย
ก็ฉัน
โถมานี่มานี่มานี่เลย เจ้าชายทำไมเจ้าชายถึงได้ใจร้ายแบบนี้เล่า
เอ้ย
ไม่รู้จักคำว่าบุญคุณเหรอเขาอุตส่าห์ช่วยชีวิตเอาไว้ปะโถเจ้าหญิงก็ช่วยพูดหน่อยสิถ้าเรื่องนี้ไม่จบแบบ happy ending อ่ะฉันต้องแย่แน่ๆเลยนะนี่รู้ไหมเอาจริงด้วยจริงด้วยแกสารภาพรักที่ฉีดฟู่ฟู่ฟู่เลย
ฉันไม่เคยรู้เลย ว่าเธอเป็นคนช่วยชีวิตฉันเอาไว้อะ
ใช่ค่ะ
งั้นแต่งงานกับฉันได้ไหม
ค่ะเจ้าชาย
นั่นมันต้องอย่างนั้น อึ๊บ ฮ่า แค่นี้ก็เรียบร้อย
เบโซโกะล่ะโดเรม่อน
อยู่ข้างล่างอะดิ
พอดีเลย งั้นฉันจะไปเล่นเบสบอลก่อนนะ
อ้าว
เฮ้ย
พี่โนบิตะ
เออ
อ่านนิทานให้ฟังหน่อย
ไม่ได้หรอกพี่ต้องรีบไปนะ
เอาเถอะหน้าอ่านให้ฟังก่อนดิ
เอาก็ได้ก็ได้พี่จะอ่านให้ฟัง เจ้าหญิงมีขาเหมือนคนแถมยังมีเสียงเหมือนเดิมสุดท้ายก็แต่งงานกับเจ้าชายแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขอ่ะแปลกจังเลยแฮะ
ผิดเรื่องอะไรเหรอ
อ้าวก็ อ่านให้ฟังแล้วไงโดราเอมอนทำอะไรสักอย่างสิ
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วล่ะนะฉันไม่รู้
เอา ว่า
โนบิตะ
เจ๋ย
ทำน้องร้องไห้อีกแล้ว
อ่ะ
อ้ายเคยเปล่า
นะ
เปล่านะ
ครับเปล่าครับเปล่า